สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปในทุกๆสถานะสำหรับราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ วันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ให้ใต้คลิปหรือว่าบนคลิปถ้าเกิดว่าเป็น Facebook นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะ แล้วก็คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นไล่เรียงกันไปนะคะ Facebook Instagram ขออภัยค่ะ Facebook Instagram ไลน์ แอด TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ Instagram ท่านใดสนใจหินมงคลวัตถุมงคล คลิกไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ขอทราบพลังงานความรักของคู่ที่เป็นประเด็นอยู่ณห้วงเวลานี้นะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง Empress คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆนะ ห้วงเวลานี้ก็อาจจะไม่ได้คิดถึงเขาแล้วนะคะ แต่แม้เหมือนจะมีข่าวดีเกิดขึ้น เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่ก็ยังมีความกลัวอยู่ล่ะ Clarify ฝั่งเขา แล้วก็ฝั่งคุณอีกหน่อยนะ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงสำหรับความรักของคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ เขาจะกลับมาในวันที่ช้าเกินไปนะสินะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็จริงๆแล้วว่าอยากจะกลับมา แต่ว่ามันมีพลังงานของความกลัวอยู่นะคะ กลับมาเขาก็เหมือนกลัวว่าคุณอาจจะบล็อกเขา อาจจะไม่คุยกับเขานะ แล้วเขามีความรู้สึกเหมือนว่าคุณน่ะน่าที่จะลืมเขาไปแล้วนะ คิดถึงก็จริง แต่ว่าเดือนพฤษภาคมเหมือนยังกล้าๆกลัวๆที่จะกลับมา ถ้าจะกลับมาจริงๆนะคะ เหมือนว่าน่าที่จะเป็นหลังพฤษภาไปแล้ว ตอนนี้เขายังไม่มีใครนะคะ ถึงมีคนเข้ามาก็ยังไม่ได้ถูกใจนะ เขาก็เหมือนกับเรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆ มีความรักแล้วก็มีคนคุยแบบไปเรื่อยๆ ก็คือยังไม่ได้มีใครซีเรียสเข้ามาในความสัมพันธ์ ส่วนตัวคุณน่ะ พลังงานมันออกมาบอกว่าจริงๆแล้วคุณ move on ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องการกลับมาของเขาสักเท่าไหร่ นะ ทีนี้พลังงานออกมาบอกว่ามีเกณฑ์ว่าคุณนะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำ หรือมีคนคุยใหม่เข้ามาแล้ว ดังนั้นการที่เขาจะกลับมาพอดีว่าพลังงาน clarify ฝั่งเขาเนี่ยพลังงานหลักเนี่ยมันมีเกณฑ์การสื่อสารอยู่ มันมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมา แต่ว่ามันอยู่ในช่วงเวลาที่ช้าเกินไป คือคุณก็ไม่ได้ต้องการที่จะมีเขาหรือเธอคนนี้ไว้ในชีวิตอีกแล้ว เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ vice versa นะคะ คือถ้าจะกลับมาคนคนนี้จะต้องกลับมาแบบเนียนๆ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยเขายังไม่มีความกล้าพอหรือเขามีความรู้สึกว่าคุณน่าที่จะมีคนอื่นไปแล้วนะ เหมือนเขาก็น่าที่จะมีลางสังหรณ์แม่นแหละว่ากลับมาก็ไม่น่าที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ดังนั้นปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบนี้ดีที่สุด หรือต่อให้เขากลับมาพลังงานการบล็อกมีเยอะมากเลยนะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณก็คงจะอาจจะไม่ไปต่อ อาจจะบล็อกเขาหรืออาจจะไม่คุยนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันแผลในใจคุณมันก็ค่อนข้างที่จะมีนะคะ กว่าที่จะ move on มาได้มันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบาก พอเวลาที่เขากลับมา คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกยังไงดีอะนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่รู้ว่าควรจะไปต่อไหม เพราะว่าในใจคุณไม่ได้มีความรู้สึกให้กับเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ พลังงานเนี่ยค่อนข้างแน่ชัดว่าคุณโฟกัสไปที่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการใช้ชีวิต แล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่คุณคาดหวังอยากที่จะให้มันดี พลังงานออกมาบอกว่าเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ที่ดีมีสูง หรือถ้ามีคนใหม่คุย คนคนนี้จะดีมากๆจนกระทั่งคุณไม่อยากที่จะกลับไปคืนดีกับคนที่เป็นประเด็นด้วย แล้วก็จะกลับมาอีกครั้งนะ มีพลังงานว่ากลับมาแน่ๆ แต่ว่ายังไม่ใช่เดือนพฤษภา แล้วก็อาจจะช้าจนกระทั่งคุณ เอ่อ ลืมเขาไปแล้วแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะ ไพ่ตัดไพ่จบมีเยอะมากๆเลย แล้วก็ไพ่การเริ่มต้นใหม่ของคุณก็มีค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลม เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติได้ค่ะ ขอข้อความจาก Angel สำหรับอนาคตนะคะ ของคุณดีกว่า เพราะว่าเหมือนว่ามันจะจบแล้วจริงๆนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คิดบวกกับตัวเองเข้าไว้ คิดถึงแต่สิ่งที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ แล้วคุณจะดึงดูดความรักที่อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจได้ เข้ามาในชีวิต ซึ่งดูเหมือนว่าพลังงานคนเดิมๆจะไม่ใช่ พลังงานคนใหม่มากกว่าที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ ค่อนข้างที่จะแน่ชัดมากๆเลยการ์ดหนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดบ้าง คนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคมนะ คนโสดจะหายโสดแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เดี๋ยวรอถัดจากคนโสดอีกทีหนึ่งนะ เอาละคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง ขอทราบพลังงานความรักคนโสดนะคะ ความรักคนโสดราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ คนโสดราศีมีนช่วงนี้จะดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้เข้ามาเยอะพอสมควรทีเดียวรวมถึงเรื่องคู่นะ มีเกณฑ์การจะได้ออกเดทเป็นเดือนที่แฮปปี้ เป็นเดือนที่มีแต่คนเอาอกเอาใจนะ เป็นเดือนที่จะมีความรักเข้ามาแบบไม่คาดคิดด้วยสำหรับคนโสดราศีมีนนะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักออนไลน์นะคะ เพราะพลังงานของแปดไม้เท้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเป็นรักออนไลน์ ขอแคลิฟายฝั่งคู่คุณหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าไพ่ดาบเยอะมากเอาล่ะ เดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนที่คุณแฮปปี้มีความสุขในชีวิต ส่วนในเรื่องของความรักคุณอาจจะมีคนเข้ามานะคะ จีบเข้ามาสวีทหวาน หรือว่าคุณมีเกณฑ์การจะต้องออกเดทกับคนมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าพลังงาน in the near future มันคือการตัดสินใจเลือกแหละนะคะ ทีนี้คนโสดคุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟ แล้วก็ชาวธาตุลมนะคะ มีสองพลังงานเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือก หนึ่งในนั้นเนี่ยจะค่อนข้างจะเดินเกมเกมเร็ว ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะพัฒนารวดเร็ว คุณอาจจะบังเอิญมีแฟนเร็วแบบไม่คาดคิดแบบฟลุกๆนะประมาณนี้ เพราะพลังงานแบบไม่คาดคิดมันเกิดขึ้น แต่มันมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกแน่ๆล่ะนะคะ มีคนเข้ามาสองคนนี้ถามว่าถูกใจไหมอะไรอย่างไรกะความแตกต่าง บอกเลยว่าถูกใจเท่าๆกันเลยอะ แล้วทีนี้จะเลือกใครดีนะคะ คนนู้นก็ดีคนนี้ก็ชอบชอบ ก็ให้อาศัยเวลานะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอเดือนพฤษภามีโอกาสได้เจอนะคะ อย่างช้าสุดก็คือ หก เดือนขึ้นไปบวกลบ แต่ถ้าท่านใดได้เจอแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาอยู่ในช่วง หก เดือนเห็นไหมคะ พลังงานของหมายเลข หก เยอะมากๆ อยู่ที่ หก เดือนนะคะ คุณจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแน่ๆเลยสำหรับชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็ เหมือนว่าคนที่คุณจะได้เจอเนี่ย จะได้เจอผ่านทางโลกออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะคะ อาจจะเป็น Love Long Distance เป็นรักระยะทางไกลได้ แต่ว่าพลังงานของ Queen ถือไม้เท้ามันคือการที่เรา manifest ขอดึงดูดได้ในสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นคนที่จะเข้ามาสองคนนี้ตรงสเปคด้วยกันทั้งคู่นะคะ อยากได้ต่างชาติได้แน่ อยากได้คนไทยนิสัยดีๆก็ได้แน่นะคะ ได้ในสิ่งที่ต้องการ ดังนั้นราศีมีนจะเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนอาจจะรู้สึกอิจฉานะกระแอมกระไอว่าแม้มีคนมาลุมจีบแล้วก็ได้ออกเดทบ่อยจังเลยนะคะ เอาจริงๆอ่ะมากกว่าสองแหละ แต่ว่าพลังงานที่โดดเด่นเนี้ยคือสองคนที่เขาจะต้องพยายามนะคะ win your heart พยายามเอาชนะใจคุณให้ได้นั่นเอง คนหนึ่งคืออยากจะบอกว่าทั้งสองคนเนี้ย ด้วยพลังงานของแรงดึงดูดอะค่ะ เขาจะตรงสเปคคุณทั้งคู่เลย ความแตกต่างน้อยมากเห็นไหมคะ ความแตกต่างระหว่างหลังสำรับกับพลังงานหลักก็น้อยมาก ดังนั้นจะได้คนที่ตรงสเปคเข้ามาทีเดียวถึงสองคนนะคะ ราศีมีนตัดสินใจเลือกให้ดีๆนะคะ เอาละ ขอข้อความถึงอนาคตจาก Romance Angel กันหน่อยนะ โอเค เห็นไหม Keep an open mind คุณจะมีคนเข้ามาให้ได้เลือก จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ ขอออกเดท แล้วคนคนนี้เนี่ยชอบคุณมากๆนะ เป็นพลังงานใหม่ไม่ใช่คนเดิมๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลแค่ enjoy มีความสุขกับสิ่งที่คุณดึงดูดมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีด้วย ตัดสินใจเลือกให้ดีนะ เอาใจช่วยค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสดเราก็ผ่านกันไปแล้วนะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอทราบพลังงานคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ราศีมีนค่ะ โอ้โห เหมือนคุณจะไม่ไปต่อแล้วนะคะ พลังงานคุณก็คือแบบ ไม่ไปต่อแล้วมั้ง พอแค่นี้ละมั้ง อะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานฝั่งเขา เขายังมีตัวเลือกอยู่ ซึ่งตัวคุณก็น่าจะรู้อะนะคะ ไพ่ค่อนข้างชัดนะ ดังนั้นก็ ไม่ต้อง clarify หรือซะหน่อยอะ อืม ขอบทสรุปอีกหนึ่งใบเนาะ พัฒนาความสัมพันธ์ช้าค่ะ ช้ามากๆ และตัวคุณจะเหนื่อยเองด้วย แล้วก็มีไพ่บล็อกเกิดขึ้นเยอะด้วยนะ ไพ่บล็อกที่ฝั่งเขามีนะคะ ต่อให้คุณพยายามลากยาว in the near future ก็มีไพ่บล็อกอีก คนคนนี้จะยังไม่ชัดเจนกับคุณค่ะ ต่อให้เลยไปสามเดือนก็ยังไม่ชัดเจน เพราะและเขาก็มีคนที่เขาเนี่ยจะต้องเดินทางไปเจอด้วยนะ มีคนที่เขาจะต้องเดินทางไปออกเดท ซึ่งคนคนนี้เขามีความรู้สึกชอบมากกว่าที่เขาชอบคุณ โอเคไหมเอากันชัดๆแบบนี้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ตัวคุณก็น่าที่จะรู้แหละ คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงอยู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ตัวคุณน่ะเซนส์ได้ว่าเขาน่าที่จะมีคนอื่นชอบอยู่ แต่ในใจก็แอบแอบลุ้น แล้วก็มีความหวังว่า เอ่อ ความเป็นตัวตนของคุณน่ะ ความที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีเนี่ย เขาจะรู้สึกได้ แต่ความรู้สึกมันจะต่างกันนะ เขาไม่ได้รู้สึกว่า คุณคือคนที่ใช่ เขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณและเขามีความลงตัวนะคะ ดังนั้นไม่ต้องพยายามไปฝืนเลย ในเดือนพฤษภาคม มันจะมีความจริงจากการกระทำของเขาทำให้คุณตัดสินใจ move on ได้เอง เพราะว่าเขามีตัวเลือกแล้วมีการเดินทาง แต่เขาไม่ได้มาหาคุณคนเดียว ต่อให้เขาบอกว่าเขาจะมาเนี่ย เขาก็คงจะไม่ได้มาอยู่กับคุณทั้งทริปนะคะ เพราะเขามีตัวเลือกอื่นอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะ ดังนั้นเขาจะไม่สนความรู้สึกใคร เพราะเขาถือว่าการเพิ่งเริ่มคุยมันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบ ไม่จำเป็นต้องซื่อสัตย์อะไร ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องเลือกให้ดีที่สุดนะ ดังนั้นเนี่ยการออกเดทที่ฝั่งเขาเยอะ แต่ตัวคุณไปรอเขามากไป ในท้ายที่สุด ถ้าคุณบอกว่าคุณจะอดทนรอหวังให้มีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์จะไม่มีกับคนคนนี้นะคะ ไม่มี คุณจะเหนื่อย และเขาจะบล็อกคุณในเร็วๆนี้ด้วย เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไว้เวอร์ซ่า แต่ความชัดเจนจะไม่มีเกิดขึ้น ทีนี้ถามว่าบทสรุป ถ้าคุณตัดสินใจชิ่งไปก่อน ตัดสินใจที่จะไม่สนใจเขา ตัดสินใจที่จะเลิกคุยไปก่อน คนใหม่จะมีเข้ามาไหม พลังงานออกมาบอกว่าคุณจะได้เจออัศวินถือเหรียญนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาแม้ว่าจะช้ากว่าคนคนนี้ แต่ความสัมพันธ์มันจะมีความมั่นคงมากกว่า เพราะเขาชอบคุณมาก นะคะ แล้วก็จะมีความการพัฒนาความสัมพันธ์แบบอย่างที่คุณใฝ่ฝันไว้กับคนคนนี้ แต่คุณไม่ได้ จะได้คนที่ชัดเจนกว่า ดีกว่า แล้วก็ตรงมากกว่าที่คุณรอคอยคนคนนี้คือมันไม่ใช่ พลังงานเนื้อคู่ฝั่งเขาไม่มีนะ เพราะว่าสามถ้วยมัน clarify ด้วยไพ่ที่หัวใจเป็นอื่นแบบจุกๆไปเลย ดังนั้นให้คิดถึงและหวังดีนะ คิดถึงสิ่งดีแล้วก็หวังดีกับตัวคุณเองเข้าไว้จะเป็นการดีที่สุด คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณอาจจะเป็นชาวราศีมีนอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุลมได้นะคะส่วนคนที่จะเข้ามาใหม่เป็นรักแร้ทางไกลนะอาจจะเจอกันผ่านทางการเดินทางนะคะหรือโซเชียลได้แหละอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนคนนี้เป็นชาวธาตุดินเป็นความรักที่มั่นคงที่คุณอยากจะได้เจอนะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำหน่อยนะ ขอคำแนะนำถึงอนาคตจากแองเจิลสำหรับ ราศีมีนคนคุยไม่ชัดเจนเห็นไหมคะหน้าที่คุณน่ะคุณไปขอผิดคนคุณไปขอเอาคนที่ไม่ใช่ให้เป็นคนที่ใช่ไม่ได้คุณต้องขอให้คนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งนะคะให้โอกาสตัวเองเยอะๆแล้วคุณจะได้เจอคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่มั่นคู่หมายที่จะอยู่กันไปตลอดชีวิตนะคะอย่าเพิ่งหมดหวังนะแล้วอย่างที่บอกว่าเวลาที่เพิ่งเริ่มคุยอ่ะผู้หญิงเรามักจะคิดไปไกลแต่ผู้ชายเขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะถ้าเขาคิดอะไรอ่ะเขาจะพูดเขาจะบอกค่ะ มันน้อยมากผู้ชายที่จะเก็บซ่อนความรู้สึกอ่ะมันน้อยนะคะ ผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่เอาแต่ใจนะคะแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนแหมขออภัยคุณผู้ชาย <laughs> ครอบครัวเราด้วยเอาล่ะ คือเขาเอาแต่ใจหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาคิดอะไรเขาก็พูดอย่างนั้นแหละนะคะ ให้เชื่อเขาถ้าเขาบอกยังไม่แน่เขาก็คือยังไม่แน่นะคะ เอาล่ะ สุดท้ายแล้วคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะราศีมีนเป็นยังไงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีมีนค่ะ เนี่ยในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณแฮปปี้นะคะคู่รักจะเอาอกเอาใจสุดๆไปเลยมีแผนการเดินทางมาพบปะเจอเจอครอบครัวของกันและกันนะจะได้ไปทานข้าวร่วมกันกับครอบครัวเขาไม่ก็ครอบครัวคุณนะเรียกได้ว่าอาจจะเป็นแผนเดินเกมที่จะรวบรัดให้คุณตกล่องปล่องชิ้นนะเพราะคู่ของคุณน่าจะทนไม่ไหวแล้วอยากจะจับจองเป็นเจ้าของซะเหลือเกินดูนะพลังงานดีมากๆเลยทีเดียว คู่ของคุณน่ารักมากแหละ เป็นคู่ที่มีชะตาผูกพันโอ้โหแล้วคนคนนี้ค่อนข้างขี้หึงแล้วก็เซนซิทีฟนะ ขออีกใบนะ โอ้โหเขารู้สึกได้เลยว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่ๆเลยนะ อื้อหือแต่แล้วเขาจะเร่งรัดคุณจนคุณเครียดนะสินะคะไพ่ปิดจบคือไพ่เครียดแต่เครียดในในทางที่แบบใครๆก็อยากจะเครียดแบบนี้ป่ะประมาณนี้ <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ซัน clarify ให้อีกหน่อย คุณเขาจะเร่งรัดคุณนะคะ เขาจะเร่งรัดคุณมากๆเลยอะดูสิ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ไพ่แต่งงานมาครบเลยอะทั้งไฮโรแฟนต์สี่ไม้เท้าสามถ้วย นะคะ เขาจะเร่งรัดคุณนะ เดือนนี้เดือนพฤษภาเขาอาจจะเซอร์ไพรส์พาคุณไปเจอครอบครัวหรือเขาถ้าอยู่แดนไกลนะคะ เขาจะเดินทางมาพบปะเจอเจอครอบครัว แล้วก็จะเริ่มพูดคุยถึงเรื่องแต่งงานเลย อันนี้คือเข้าแบบตรงประเด็น เพราะเขาเหมือนจะไม่ไหวแล้ว แล้วเขาก็อาจจะไม่ชอบในลักษณะที่จะต้องเดินทางไปมาตลอด เขาอยากที่จะใช้เวลาใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันกับคุณนะคะ ดังนั้นน่าที่จะมีโอกาสว่าเขาจะมัดมือนะคะ จับรวบนะคะ คือขอมั่นแบบไม่คาดคิดก็เป็นไปได้ แล้วก็อาจจะคุยกันถึงเรื่องใช้ชีวิตคู่ คุยกันถึงเรื่องการแต่งงานนะ เพราะไพ่การแต่งงานมาแบบจัดเต็มใน in the near future เดือนพฤษภาคมอาจจะเป็นเดือนที่เขาขอคุณแต่งงานนะคะ หรือพูดกันพูดคุยกันถึงเรื่องแต่งงาน แล้วก็ครอบครัวสองครอบครัวจะได้มีโอกาสได้เจอเจอกัน หรือไม่ก็เขาไม่ก็คุณไปเจอครอบครัวเพื่อเปิดตัวแล้วว่าจะเป็นว่าที่ภรรยาว่าที่สามีในอนาคต สิ่งที่มันจะทำให้คุณเครียดก็คือนี่แหละ คุณก็อาจจะต้องไกลครอบครัวไกลบ้าน อาจจะต้องละทิ้งหน้าที่การงานไปเป็นแม่บ้าน หรืออาจจะต้องเปลี่ยนงานเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขา เพราะพลังงานโอกาสการใช้ชีวิตของคุณน่ะ มันอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องตามสามีแล้วก็โยกย้ายตามภรรยาไปก็ก็เป็นไปได้ นี้มันทำให้คุณรู้สึกมีความกังวล เพราะว่าเอาจริงๆแล้วแผนของคุณ คุณไม่อยากจะย้ายไปไหนเนาะ อยากให้เขาอยู่ใกล้ๆกันกับคุณ แต่ว่าตัวเขามีความรู้สึกว่าเขารอจนกระทั่งเขาพร้อมถึงตอนนั้นไม่ได้ อาจจะยื่นข้อเสนอให้คุณก่อนว่าเออแต่งก่อนได้ไหม แล้วก็มาใช้ชีวิตกับเขาก่อน พอพร้อมแล้วค่อยๆกลับมาอยู่ในพื้นที่ มาอยู่ใกล้ครอบครัว คุณเป็นคนที่ติดครอบครัวมาก แล้วก็ติดลูกมาก หลายๆท่านอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ว่าเรื่องลูกของคุณก็ไม่มีปัญหานะ เขาสามารถ support ได้ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชาย คุณน่าที่จะสนิทกับลูกของเขานะคะ แต่เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิต การย้ายย้ายโรงเรียนย้ายที่ทำงานตรงนี้ยุ่งเหยิงนิดหน่อย แต่ว่าในบั้นปลายมันก็ดีนะ คุณจะได้กัลยาณกัลยาณมิตรใหม่ คุณอาจจะได้ธุรกิจใหม่หลังจากที่คุณแต่งงานแล้ว การพูดคุยมีพฤษภา แต่ว่าหลังพฤษภาไปแล้วอีกประมาณ เก้า เดือนหรือก่อนเดือน เก้า ค่ะ การแต่งงานก็จะมาถึง เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมแล้วก็ชาวธาตุน้ำ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจากแองเจิลกันหน่อยนะคะ สำหรับอนาคตของราศีมีนที่รัก ไหนดูซิแม่คุณทั้งคู่อ่ะเป็นคู่รักที่ลงตัวแหละแมทช์กันนะคะ ศีลเสมอมีแรงดึงดูดถึงกันเสมอมีจิตสื่อถึงกันด้วยนะคะบางทีคุณแค่คิดนะเขาก็ทำให้แล้วประมาณนี้เหมือนบางทีแค่คิดเขาก็พูดออกมาแล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่รักที่จะอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ บางทีอะค่ะชีวิตเรามันต้องมีการเริ่มใหม่นะจากสิ่งหนึ่งสู่สิ่งหนึ่ง คุณอาจจะไม่อยากจากครอบครัวแต่คุณจะต้องไม่ลืมนะว่าการแต่งงานคุณก็จะได้ครอบครัวใหม่เข้ามาเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้ราศีมีนนะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ